สวัสดีครับเพจนกแก้วโม่ง by Weeradet นะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับ ตอนนี้ก็ที่เชียงรายก็9โมงนิดๆนะฮะเพิ่งจะเห็นแสงแดดนะครับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ผักแพงนะครับอย่างข้าวโพดเนี่ยที่เราให้นกประจำเนี่ย ตอนนี้นี่โอ้โห ถุงหนึ่ง10 กิโลเนี่ย ล่าสุดที่ผมไปซื้อมา180 บาท ผมว่ามันแพงเกินไป ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆนะครับช่วยกันประหยัดถ้าเราอยากจะประหยัดนะครับก็คือปลูกผักสวนครัวเองนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่าผักเนี่ยมันจะงามนะครับเราปลูกแล้วมันจะงามมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปลูกผักแล้วก็ให้นกกินเองได้นะฮะอย่างเช่นบ้านผมเนี่ย ก็คือปลูกผักเอาไว้กินในครัวเรือนนะครับเหลือเราก็ให้นกนะฮะอย่างเช่น กวางตุ้งอย่างเงี้ยฮะ ที่ผมไม่ซื้อที่ตลาดเพราะว่า พวกกวางตุ้งเนี่ยใช้สารเคมีในการดูแลมันเยอะเพราะว่ามีพวกแมลงเยอะ แต่ว่าถ้าเราปลูกเองเนี่ยเรามั่นใจได้ 100% ว่าเราเอาให้นกเรากินได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาเก็บกวางตุ้งนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับดูว่านกมันกินส่วนไหนฮะอย่างเงี้ยดอกอย่างเงี้ยฮะเคยเอาไปให้มันแล้วนะ ดอกอย่างเงี้ยครับเป็นพวกช่วงดอกช่วงเนี้ยมันไม่กินฮะ น่าจะมีรสขมผมชิมแล้วน่าจะมีรสขมมันก็เลยไม่ค่อยกินนะครับแต่ที่มันกินก็คือมันจะชอบกินพวกก้านฮะก้านใบนะครับ เนี่ยฮะช่วงเนี้ยครับเนี่ยฮะ พวกก้านใบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะช่วงใบช่วงก้านเงี้ยฮะเขากินนะฮะ นกผมนี่กินทุกตัวเลยกินทุกกรงนะฮะเดี๋ยวจะเก็บไปวันนี้ก็จะมาโละ เก็บแล้วก็จะรื้อแปลงผักด้วยนะครับจะปลูกใหม่นะครับ ก็คือจะมาเก็บผักให้ดูนะครับว่ากวางตุ้งคะน้า ผักบุ้งนะฮะนกกินได้นะครับผักบุ้งก็กินได้นะครับ แต่ถ้าเราปลูกเองหรือว่าที่มันไม่มีสารพิษเราคิดว่ามันปลอดสารพิษ ไปเก็บตามท้องนาหรือว่าตาม ร่อง สวนหรือว่าในลำคลองเงี้ยครับอันนี้กินได้แต่ถ้า ผักบุ้งที่ปลูกเงี้ยที่เขาปลูกเอามาขายกันนะครับ เราไม่แน่ใจว่า นกเนี่ยเขาจะรับสารเคมีได้เท่ามนุษย์ไหมนะครับบางทีแบบเราอาจจะสูญเสียนกตัวนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปลูกเองดีกว่าสบายใจนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปให้นกกินกันนะครับผม ตอนนี้เมียก็ create เอา อ้าวหลบ ไปเร็วหลบเร็ว ไปไปไป เอาละเดี๋ยวจะบินออกอ่ะค่ะกินเลย มาเลยค่ะ เห็นมันกัดกินก็โอเคแล้ว เอามาให้เพิ่ม สันคอนโนก็กินนะ